สวัสดีครับ พบกับผมช่องโจ้ยโจ้ยครับ พบกันในตอนบ่ายๆ บ่าย 3 กว่าๆ แดดเปรี้ยงๆ เลยครับผม โอ้ อบอ้าวมากประเทศไทย ตอนนี้ผมอยู่ถนนพัฒนาการครับผม พัฒนาการไปศรีนครินทร์ <coughs> แถวๆ โรงพยาบาลวิภาราม รถก็ไปเรื่อยๆ ครับผม ไม่ถึงกับว่าติด ไม่ถึงกับว่าโล่ง ถนนพัฒนาการ 3 เลนครับผม ข้างละสอง ข้างละสามเลน มีเกาะกลางต้นไม้นะ ให้ความร่มเย็น ร่มเงา แสงฟอกอากาศ จะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนศรีนครินทร์แล้วครับผม เลี้ยวขวาไปบางกะปิ เลี้ยวซ้ายไปอ่อนนุช ตรงไปคลองตัน เราเลี้ยวซ้ายถนนศรีนครินทร์ไปอ่อนนุชครับผม ถนนโล่งเลยครับ มาศรีนครินทร์ตอนเนี้ย <coughs> วันนี้เป็นวันเสาร์ โล่งเลยพักเดียวครับผม <laughs> แถวๆ หน้าใกล้ถึงซีคอน เริ่มเยอะแล้วครับ ไปเลยครับ ยาวๆ เลย รฟม.กลันตัน ธัญญาปาร์ค ห้างธัญญาปาร์ค สี่แยกข้างหน้า เลี้ยวซ้ายไปลาดกระบังครับผม เลี้ยวขวาพระโขนง รวมสุขบางนาตราดตรงไปครับ <coughs> ถนนอ่อนนุช อ่อนนุชลาดกระบัง อ่อนนุชลาดกระบัง ผ่านแยกอ่อนนุชแล้วครับผม รฟม.ศรีนุช <coughs> รถไฟฟ้า มหานเธอ มหานคร รฟม. เขาทำอะไรกันอีกล่ะครับเนี่ย ขุดข้างทางอีกแล้ว มีเหตุก่อสร้างอีกแล้ว ติดตั้งเสาไฟครับผม เสาไฟส่องสว่าง วันนี้เป็นวันเสาร์ วันหยุดราชการ รฟม.ศรีนครินทร์ 38 แล้วก่อสร้างอีกแล้ว ถึงซีคอนแล้วครับผม ซีคอนสแควร์อยู่ซ้ายมือ วันนี้วันเสาร์ถนนโล่งครับผม ไม่ถึงกับว่าโล่งแต่ก็ไม่ติด วิ่งสบายสบาย ขอฝากช่องด้วยนะครับ ช่องโจ้ยๆ ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกริ่งนะครับผมกลิ้ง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  เพื่อเปิดทางการมองเห็น พาราไดซ์ครับพาราไดซ์ ตอนนี้กำลังจะลงอุโมงค์ศรีอุดมครับผม อุโมงค์ศรีอุดม สี่แยกศรีอุดมเลี้ยวซ้ายไปลาดกระบังได้ เฉลิมพระเกียรติรถสวนหลวงร9เลี้ยวขวาไปอุดมสุข ลงอุโมงค์ไป ลาซานครับผมตรงไปลาซานไปบางปู ยิงยาวไปนู่นสุขุมวิทสายเก่า อากาศร้อนครับพี่น้องครับผม ดีหน่อยแต่รถมีแอร์ถ้ารถไม่มีแอร์นี่ อยากจะเป็นลม อุโมงค์ครับ500 เมตรอุโมงค์นี้ความยาว500 เมตร ทางแยกข้างหน้าเบี่ยงซ้าย ออกถนนบางนาตราดครับผมท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เราไม่ไปเราตรงไปศรีนครินทร์ไปลาซาน ไปวน ซ้ายก่อน ถึงลาซานครับผม วนลงบางนาตราดขาเข้าครับ ขึ้นสะพานข้ามถนนบางนาตราดครับผม แยกลาซานรถหนาแน่นครับ ก็ไปเรื่อยๆ แต่เราเลี้ยวซ้ายตรงก่อนถึงแยกลาซาน วนลงบางนาตราด ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปต่อไปครับผม จะพาไปชมถนนเส้นไหน อะไรยังไง เราคอยติดตามชมนะครับผม วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์น่าจะหยุดนะครับผม พบกันใหม่วันต่อไป ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม 163 63 ท่านครับผม ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ